สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของศิลปินที่เรียกว่ามาแรงมากๆนะครับโจอี้ ภูวศิษฐ์จากเด็กหนุ่มไทบ้านที่ร้อยเอ็ด กลายมาเป็นเจ้าของเพลงฮิตยอดวิว 500 ล้านวิว คือตัวเลขนี้มันโหดมากจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ ไม่ธรรมดาเลย เส้นทางของเขานี่มีอะไรให้พูดถึงเยอะมากจริงๆค่ะ
ครับ เราจะค่อยๆ ไล่เรียงกันไปตั้งแต่ชีวิตวัยเด็กเลยที่บ้านทำเกษตร แล้วก็จุดเปลี่ยนสำคัญสำคัญอย่างตอนประกวด The Voice
อืมค่ะ แล้วก็มีช่วงที่เกือบจะท้อ เกือบจะหันหลังให้วงการแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เกือบกลับไปสอบครูแล้ว แต่มาเจอเพลงณหน้าทองที่แบบพลิกชีวิตไปเลย แล้วก็เรื่องความเชื่อส่วนตัวหรือที่เรียกวันว่ามูเตลู แล้วก็เรื่องความรักนิดหน่อยด้วย ข้อมูลเรามาจากบทสัมภาษณ์ในรายการคุยแซบโชว์นะครับ
ค่ะ เป้าหมายเราก็คืออยากจะทำความเข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จความพยายามของเขาคนนี้กันแน่
มาเริ่มที่ช่วงแรกกันก่อนเลย ชีวิตวัยเด็กที่ร้อยเอ็ดคือคุณพ่อเขาเสียตั้งแต่ 5 ขวบ คุณแม่ก็เลยต้องเข้ามาทำงานนวดแผนโบราณในกรุงเทพ
อืม ค่ะทำให้โจอี้ต้องอยู่กับคุณตาคุณยายเป็นหลักใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาเป็นหลานชายคนเดียวด้วยนะ ท่ามกลางหลานสาวๆ เขาบอกว่าถึงบ้านจะไม่ได้ร่ำรวย แต่ก็ไม่เคยรู้สึกว่าขาดอะไร
แต่ลึกๆแล้วเขาคงสัมผัสได้ถึงความลำบากของคุณแม่นะคะ ที่แบบต้องทำงานหนักหรือถึงขั้นเคยไปทำงานต่างประเทศเพื่อส่งเสีย
นั่นสิครับ มันเลยกลายเป็นแรงผลักดันสำคัญใช่ไหมครับ ที่เขาตั้งเป้าตั้งแต่เด็กเลยว่าต้องเป็นเสาหลักให้ครอบครัวให้ได้
ใช่ค่ะ การเลือกเรียนครูตอนแรกก็เพราะมองเรื่องความมั่นคง เรื่องสวัสดิการให้ครอบครัวเป็นอันดับแรกเลย ไม่ใช่แค่ตามฝันตัวเองอย่างเดียว
แต่สุดท้ายความฝันเรื่องร้องเพลงมันก็เรียกหาเขาอยู่ดีนะ ตอนเรียนปี 4 ใกล้จบฝึกสอนก็ตัดสินใจไปประกวด The Voice
อันนี้เป็นการตัดสินใจที่แบบเสี่ยงเหมือนกันนะคะ เพราะเส้นทางครูก็กำลังจะเริ่มแล้ว
ครับ เขาบอกว่าอยากท้าทายตัวเองในสิ่งที่รักคือการร้องเพลง สมัครเองเลยนะ แม่กับพี่สาวก็สนับสนุน
แล้วการเข้ารอบ The Voice นี่สำคัญมากนะคะ มันเหมือนเปิดประตูบานแรกให้เขาเลย แล้วยิ่งพอเจอคำพูดของโปรดิวเซอร์พี่แบงค์ที่บอกว่าเขามีเสียงฟ้าประทานเนี่ย
อ่า ใช่ใช่
แล้วก็ชวนมาทำเพลงต่อเลย
ครับ จุดนี้แหละที่ทำให้เขาตัดสินใจพักเรื่องสอบครูไว้ก่อน แล้วก็ไปอยู่บ้านพี่แบงค์ถึง 3 ปี เพื่อเรียนรู้งานเพลงเต็มตัว
โอ้โห ทุ่มสุดตัวเลยนะ
แสดงถึงความมุ่งมั่นมาก ๆ เลยค่ะว่าเขาเชื่อในทางนี้จริง
แต่พอจบรายการมาชีวิตจริงมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเนาะเขาต้องไปเป็นมือกีตาร์ backup ให้พี่ป๊อปปองกูลก่อน
ๆ อือหือค่ะ
มีเพลงดวงเดือนออกมาเพลงดังมากนะ
แต่
แต่คนไม่รู้จักตัวตนเนี่ยคะ คือดังแต่เพลงจริง
ใช่ใช่คนไม่รู้ว่าใครร้อง พอใกล้จะครบ 3 ปีที่เขาให้เวลาตัวเองไว้ ใจก็เริ่มแกว่งแล้ว คิดจะกลับไปสอบครูจริง ๆ จัง
ๆ จังหวะนั้นแบบวัดใจเลยนะคะ เหมือนโค้งสุดท้ายแล้วจริง ๆ แล้วเพลงณหน้าทองที่พี่แบงค์ทำให้ ก็ปล่อยออกมาพอดีเป๊ะเลย กลายเป็นว่าเพลงนี้ ดังเปรี้ยงปรางพลิกชีวิตเลย
พลิกจริง ๆ ครับ จากที่คนจำหน้าไม่ได้ กลายเป็นศิลปินที่แบบโอ้โห ทุกคนรู้จักเลย
มันไม่ใช่แค่เพลงฮิตธรรมดาแล้วค่ะ แต่มันคือการแจ้งเกิดตัวตนของโจอี้ภูวศิษฐ์แบบเต็มๆในวงการเลย
ผลลัพธ์นี่เปลี่ยนทุกอย่างจริง ๆ ครับ มีทัวร์คอนเสิร์ตทั่วประเทศ รายได้เข้ามา เขาก็ทำตามเป้าหมายแรกได้สำเร็จคือดูแลครอบครัว
ค่ะ สร้างบ้านให้คุณตาคุณยายหลังใหม่
ใช่ครับ แทนหลังเก่าที่น้ำรั่ว ที่น่าทึ่งคือ เขาตัดสินใจสร้างตั้งแต่ตอนเงินยังไม่ถึงล้านเลยนะ
โห ใจถึงมากอะ
ครับ แล้วก็ซื้อบ้านที่กรุงเทพให้คุณแม่กับพี่สาวมาอยู่ด้วยกัน ให้พี่สาวลาออกมาช่วยดูแลด้วย
เติมเต็มความฝันเลยนะคะเนี่ย ชัดเจนมากว่าครอบครัวคือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเขา
จริงครับ แล้วมันก็มีอีกมิติที่น่าสนใจคือเรื่องความเชื่อส่วนตัว ที่เขาเรียกว่ามูเตลู
อ๋อฮะค่ะ เรื่องมูเตลู
ใช่ครับ แต่มูของโจอี้เนี่ยเขาตีความไม่เหมือนคนทั่วไปนะ ไม่ใช่เรื่องไปลงนะหน้าทองแบบชื่อเพลง
อ่ะ แล้วมันคืออะไรคะ
เขาบอกว่ามันคือการสร้างพลังงานดีๆ ทำบุญช่วยเหลือคน ช่วยเหลือสัตว์ทำความดีอะไรแบบนั้นมากกว่า
อ๋อ เป็นการตีความที่ดีนะคะ คือเน้นที่การกระทำการสร้างสิ่งดี
ครับ แล้วมันก็สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วย เขาเล่าว่าเลิกเหล้าบุหรี่อบายมุขต่างๆ มา 5 ปีก่อนจะเปลี่ยนชื่อนามสกุลอีกนะ
ๆ อืม ค่ะ มีการเปลี่ยนชื่อนามสกุลด้วย ตามคำแนะนำใช่ไหมคะ ใช้นามสกุลพี่แบงค์โปรดิวเซอร์
ใช่ครับ เพื่อให้เหมาะกับอาชีพศิลปิน อันนี้ก็เป็นความเชื่อที่เห็นได้บ่อยในวงการบันเทิงเนาะ
ค่ะ ก็เป็นการปรับทั้งภายนอกภายในไปพร้อม ๆ กันเลย
ครับผม ส่วนเรื่องหัวใจ ตอนนี้ก็คบหากับคุณเจนเนลินญาณนางเอก MV หน้าหน้าทองนั่นแหละครับ
อ๋อ คนเดียวกันเลย เริ่มคุยกันหลังถ่าย MV เหรอคะ
ใช่ครับ เขาบอกว่าชอบที่ฝ่ายหญิงใจดี ยิ้มสวย แล้วก็เหมือนคอยเตือนสติให้กำลังใจเหมือนคุณแม่คน
ดูเป็นความสัมพันธ์ที่อบอุ่นดีนะคะ เหมือนเขาให้ความสำคัญกับคนที่คอย support เขามากๆ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวโปรดิวเซอร์หรือว่าคนรัก
ครับผมสรุปแล้วเส้นทางของโจอี้ภูวศิษฐ์เนี่ยเป็นบทพิสูจน์ของการไม่ยอมแพ้จริง ๆ นะครับ มีครอบครัวเป็นแรงผลักดันสำคัญ รู้จักคว้าโอกาส แล้วก็ยังคงความเป็นตัวเองได้ดีมากๆ
ค่ะ น่าชื่นชมจริง ๆ ค่ะ ทีนี้มันก็มีคำถามที่น่าสนใจให้เราลองคิดตามกันนะคะว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยอะไรคือส่วนผสมที่ลงตัวที่สุดที่ทำให้คนคนหนึ่งก้าวมาถึงจุดนี้ได้ มันเป็นแค่พรสวรรค์หรือเปล่า หรือว่าเป็นโอกาส จังหวะเวลา ความเชื่อ หรือว่าจริง ๆ แล้วมันคือความมุ่งมั่น ความพยายามที่ไม่เคยย่อท้อต่อข้อจำกัดต่างๆ ที่ทำให้เขาสร้างเส้นทางของตัวเองขึ้นมาได้สำเร็จขนาดนี้ ก็น่าเก็บไปคิดต่อกันดูนะคะ